สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ GS แปดห้าห้า ผมท่านผู้ชมวันนี้ค่าย PG ครับผมลิงสามตัวนะ Three Monkey ครับผมสล็อตเก้าช่องนะลุ้นฟีเจอร์พิเศษนะผมวายมาตรงกลางก็ทำการ respin เพิ่มตัวคูณนะขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยคุณกับผมแยกผมปั่นให้มีคลิปลงในช่องให้ด้วยทักแฟนเพจ Facebook ก็ไปเคยูครับผมท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วปะห้าโมงครับผมวันนี้ห้าโมงครึ่งนะมา bet เก้าสิบไปก่อน ขอหน่อยครับผมท่านผู้ชมเอาเป็น วายแบบว่ามาแถวกลางดีกว่าผมว่านะแถวกลางนี่น่าจะ work สุด แล้วคูณสักสี่สักห้านี่โหรู้เรื่องนะ มาดูสิว่าวันนี้ จะมาดีๆไหม ต้องวายเต็มแถวนะท่านผู้ชมนะแล้วมันจะทำการ respin นะเราต้องลุ้นให้วายมาอีกแถวหนึ่งนะถ้ามาสองแถวนี่รู้เรื่องนะแล้วคูณเพิ่มสักสี่สักห้าเนี่ย จบแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่มานะปกติออกไม่ยากครับผม เฮ้ยเงียบเกินเอ้า big win เลย ตัวแพงนะท่านผู้ชมตัวแพงที่สุดอะ ไม่รู้เท่าไหร่ครับผม โอ้โหถูกเกิน ได้สองรายนะท่านผู้ชมนะผมนึกว่าจะโอ้โห ถูกจัดเลย นึกว่าสักสามสี่พันนี่เราเลิกเลยนะ เอ้าสวย อุ้ยคูณสามครับผมท่านผู้ชมนะ มาเรามาลุ้น respin ให้มันได้วายแบบนี้อีกแถวหนึ่งนะท่านผู้ชมจบแน่นอน โอ้โหเลยไปแล้วครับผมเราไม่ได้อะไรด้วยนะเจริญละ โอ้ยังกากเลยท่านผู้ชม มาผมลุยต่อ โอ้โหผมนึกว่ามันจะมาโหดนะ สู้ไปแล้วกันอีกหกพันนะ เล่นแค่นี้ครับผมถ้าไม่ได้ก็เลิกครับผม เสียดายเมื่อกี้ครับผมตัวแพงนึกว่าจะแพงนะเนี่ยตัวผู้หญิงเนี่ยแพงสุดนะแต่มันไม่คูณไม่อะไรเลยไงท่านผู้ชม ถ้าคูณสักสองสักสามนะจบแน่นอนนะผม โอ้โหเงียบมากนะผมว่าต้องเทอร์โบว่ะ อ่ามาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหคูณไม่เพิ่มด้วย จะหลุด โอ้โหไม่ได้อะไรครับผมได้ลายเดียวนะ กากจัด มาไม่ละไม่เล่นละเบ็ดถูกครับผมท่านผู้ชมนะวัดเลยครับผม มาก็มานะไม่มาก็เลิกครับผมเหมือนจะดีนะตอนแรก เงียบครับผมท่านผู้ชมสงสัยวันนี้จะเล่นไม่ได้นะ Three Monkey ครับผม ไม่ได้สัญลักษณ์อะไรเลยครับผม คูณมาถึงสามนะ
いいチャンス。
ดวงเราไม่น่าจะดีแล้ววันนี้ น่าจะจบท่านผู้ชม โอ้โห วายวายเหอะ โอ้โหท่านผู้ชมนะไม่ได้อะไรเลยครับผม เสียดายนะ
おめでとう。
สองพันครับผมฟื้นมาท่านผู้ชมกดต่อแล้วกัน
楽しかった？
เหมือนจะดีแล้วผมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ได้เป็นตัวผู้หญิงตัวแพงนะ จบแน่นอนนะผม เอ้าได้รีสปินอีก ไม่ชนะเลยครับผม
お願い。
โอ้โห วายแบบเลยไปเห็นเห็นเลยท่านผู้ชม โอ้โห เราไม่ได้คู่อะไรด้วยนะ เป็นไปได้นะ โอ้โห กระจอกเกิน โอ้โห เกลือมากครับผมวันนี้ สุดๆแล้วของความเกลือ
どうなるのかな？
เอาได้วายอีกแถวนึงลงมาดิ สวยครับผมท่านผู้ชมนะ ต่อไปรุ้นให้มันเป็นรูปภาพครับผมโอ้คูณห้าครับผม ฟื้นเลย เออ ต้องงี้ครับผมท่านผู้ชมนะ ฟื้นเลยนะท่านผู้ชมเปิดนี้สี่พันแปดนะ มาอีกรอบนึงเรากำไรแล้วครับผมท่านผู้ชมลุ้นให้เป็นรูปภาพหรือวายครับผม ถ้าวายมานี่ช็อกโลกนะ รูปภาพแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะเลิกแล้วครับผม
よくできたね。
โอเคท่านผู้ชมนะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผมสำหรับ Three Monkey ครับผมยังกำไรกลับมานะท่านผู้ชมนะ GS แปด ห้า ผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย